สวัสดีค่ะเป็นแฟนคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูสำหรับคลิปนี้นะคะ เหมาะกับท่านผู้ชมนะคะ ที่กำลังมองหาแทรกเตอร์นะคะ เอาไปไว้ใช้งานนะคะ ดูแลรักษาในร่องอ้อยนะคะสำหรับแทรกเตอร์คูโบต้านะคะ ของเราก็มีเป็นแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น B Series นะคะ มี สาม ขนาด สี่ รุ่นย่อยด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาชมเป็นขนาด ยี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ แทรกเตอร์คูโบต้าขนาด ยี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ ตัวนี้มี สอง รุ่นย่อยด้วยกันนะคะ จะมีเป็น บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส เอ็น นะคะ N ตัวนี้ย่อมาจาก Narrow นะคะ ซึ่งหมายถึงแคบ แคบในที่นี้นะคะ ก็คือเป็นความกว้างของช่วงล้อที่แคบลงนะคะ และ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดานะคะ สำหรับทั้งสองรุ่นนะคะ ตัวนี้ราคาเฉพาะตัวรถนะคะ เท่ากันอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนะคะ แทรกเตอร์คูโบต้านะคะ รุ่น B Series ตัวนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเข้าร่องอ้อยโดยเฉพาะ เราจะมาชมนะคะว่าทำไมถึงนะคะ เป็นแทรกเตอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเข้าร่องอ้อยนะคะ หนึ่งเลยนะคะ น้ำหนักนะคะ น้ำหนักเฉพาะตัวรถรุ่นร่องแคบนะคะ ตัวนี้ น้ำหนักอยู่ที่ หกร้อยสิบห้า กิโลกรัมนะคะ รุ่นธรรมดานะคะ อยู่ที่ หกร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม ซึ่งยังถือว่าเป็นแทรกเตอร์ที่มีน้ำหนักเบานะคะ แต่น้ำหนักเบานะคะ มีข้อดีหนึ่งเลยนะคะทำให้ไม่ติดลมนะคะ และแทรกเตอร์นะคะที่มีน้ำหนักเบานะคะ ตัวนี้สามารถที่จะเพิ่มน้ำหนักให้มากขึ้นได้นะคะ โดยนะคะด้านหน้าของแทรกเตอร์นะคะ ตัวนี้ มาพร้อมกับ ที่ยึดเหล็กถ่วงค่ะ ตัวนี้ช่วยให้แทรกเตอร์นะคะมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนะคะทำงานร่วมกับอุปกรณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ต่อมาเป็นความกว้างนะคะ ความกว้างของช่วงล้อนะคะ รุ่นล้อแคบนะคะ ตัวนี้มีความกว้างของช่วงล้อหน้านะคะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ รุ่นธรรมดานะคะ มีความกว้างของล้อหน้านะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งนะคะจุดห้าเซนติเมตร ต่อมาเป็นความกว้างของช่วงล้อหลังนะคะ รุ่นล้อแคบนะคะ มีความกว้างของล้อหลังนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เซนติเมตรหรือ หนึ่ง เมตรนะคะ ในส่วนของรุ่นธรรมดานะคะ มีความกว้างของล้อหลังนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ซึ่งมีความกว้างนะคะต่างกันอยู่ที่ประมาณ สิบ เซนติเมตรนะคะ และความสูงใต้ท้องรถนะคะ ทั้งสองรุ่นนะคะ มีความสูงใต้ท้องรถนะคะอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ ซึ่งเป็นความสูงใต้ท้องที่เหมาะสมนะคะทำให้การทำงานนะคะ ตัวนี้ไม่ติดค้ำใต้ท้องแน่นอนนะคะ แล้วรุ่นไหนนะคะ เหมาะกับความกว้างของร่องที่เท่าไหร่ ตัว ล้อแคบนะคะ ตัวนี้เหมาะกับความกว้างของร่องอ้อยนะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง เมตรขึ้นไปนะคะ และ รุ่นล้อธรรมดานะคะตัวนี้
เหมาะกับ อ้อยที่มีความกว้างค่ะตั้งแต่ หนึ่งจุดสอง เมตรขึ้นไป
เราจะวัดในช่วงที่อ้อยแตกกอสูงสุดนะคะซึ่งจะวัดจากอ้อยนะคะถึงอ้อยนะคะ ต่อมาจะเป็น เครื่องยนต์นะคะ
ตัวแทรกเตอร์คูโบต้านะคะ รุ่น บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ ตัวนี้นะคะเครื่องยนต์เหมือนกันนะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้า
ยี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะที่ สองพันหกร้อย รอบต่อนาที ตัวนี้ สาม สูบนะคะ แรงบิด
ห้าสิบแปดจุดสาม นิวตันเมตร ขนาด หนึ่งพันหนึ่ง ซีซีนะคะระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะต่อมาเป็น ห้องโดยสารนะคะ แทรกเตอร์คูโบต้านะคะ ขนาด ยี่สิบเอ็ด แรงม้าค่ะตัวนี้ ห้องโดยสารกว้างขวางนะคะ
การเคลื่อนไหวนะคะจะเป็นไปได้อย่างคล่องตัวนะคะ มาที่เบาะนั่งนะคะเบาะนั่งของแทรกเตอร์คูโบต้าของเรานะคะตัวนี้ ถูกออกแบบมาเพื่อ
โอบกระชับ
สรีระของผู้ขับขี่นะคะช่วยลดความเมื่อยล้านะคะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะนุ่มนะคะ และยังสามารถที่จะปรับเลื่อนได้นะคะโดยการปรับเลื่อนนะคะตัวนี้ จะอยู่ที่
ใต้เบาะนะคะเพียงถอดสลักนะคะแล้วก็เลื่อนไปในตำแหน่งที่ต้องการนะคะเพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะเลื่อนได้แล้วนะคะ ต่อมาเป็นพวงมาลัยนะคะในแทรกเตอร์ขนาด ยี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะตัวนี้ ยังเป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะซึ่งเป็นแทรกเตอร์ขนาดเล็กนะคะที่ยังการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ที่มีแรงฉุดต่ำนะคะจึงยังไม่มีความจำเป็นที่จะเป็นพวงมาลัย power
และความสูงนะคะของพวงมาลัยที่เหมาะสมนะคะไม่สูงไม่ต่ำเกินไปทำให้ผู้ใช้งานนะคะไม่เมื่อยล้า
ต่อมาเป็นเกียร์นะคะเกียร์หลัก เกียร์หลักตัวนี้เป็นเกียร์แบบ Constant Mate นะคะ มีให้เลือกถึง เก้า เกียร์เดินหน้านะคะ สาม เกียร์ถอยหลังนะคะ แล้วเกียร์ Constant Mate นะคะตัวนี้มีข้อดียังไงนะคะเกียร์ทุกเกียร์นะคะตัวนี้เชื่อมต่อกับเพลาตลอดเวลาทำให้การเปลี่ยนเกียร์นะคะเป็นไปได้อย่างนุ่มนวลกว่าเกียร์แบบ Sliding Mate นะคะและยังทนทานนะคะชะลอการสึกหรอของฟันเกียร์นะคะเพราะเกียร์ทั้งหมดนะคะตัวนี้ จะหมุนตลอดเวลาทำให้การเข้าเกียร์นะคะเป็นไปได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำนั่นเองนะคะต่อมาเป็น
เกียร์ พี ที โอ นะคะ ตัวนี้มีให้เลือกอยู่ที่สองรอบห้าร้อยสี่สิบและ
เก้าร้อยแปดสิบ รอบต่อนาทีนะคะ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะอยู่บริเวณนี้นะคะ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อตัวนี้นะคะจะช่วยเพิ่มแรงฉุดลากนะคะให้แทรกเตอร์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังมีการถ่ายแรงนะคะไปล้อไปล้อทั้งสี่นะคะ
ช่วยลดนะคะ โอกาสที่จะทำให้ล้อหมุนฟรีขณะทำงาน
นะคะ ตัวนี้แล้วก็ตำแหน่งนะคะของคันควบคุมต่างๆนะคะอยู่ในตำแหน่งระยะนะคะที่เหมาะสมทำให้การใช้งานได้ง่ายต่อมาเป็น ตัวนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ แทรกเตอร์นะคะขนาด ยี่สิบเอ็ดแรงม้านะคะตัวนี้สามารถที่จะยกน้ำหนักนะคะได้สูงสุดถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม และยังมาพร้อมกับนะคะคานลากแบบก้ามปูนะคะตัวนี้สามารถที่จะเชื่อมต่อกับเทรลเลอร์ลากได้นะคะโดยไม่ต้อง ดัดแปลงนะคะ
โปรโมชั่นนะคะสำหรับแทรกเตอร์ขนาด ยี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ลูกค้าใหม่คือลูกค้าที่ไม่เคยมีแทรกเตอร์
ไว้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะคะ
ตัวนี้รับเงินช่วยดาวอยู่ที่ หกพัน บาทนะคะ ลูกค้าเก่านะคะ ลูกค้าเก่าคือ
ลูกค้าที่มีแทรกเตอร์นะคะไว้ใช้งานอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะคะแล้วอยากได้แทรกเตอร์ขนาด ยี่สิบเอ็ด แรงม้าตัวนี้ไปใช้งานเพิ่มนะคะตัวนี้รับเงินช่วยดาวนะคะ
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท พิเศษนะคะสำหรับพี่น้องชาวหนองบัวลำภูนะคะ ซื้อแทรกเตอร์
ขนาด ยี่สิบเอ็ด แรงม้า
นะคะตัวนี้รับเงินช่วยดาวเพิ่มนะคะ สองพัน บาทยังไม่พอนะคะ ซื้อวันนี้นะคะ ตัวนี้รับฟรีนะคะโครงการอ้อยตราช้างมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และทุกคันนะคะ รับฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษานาน หนึ่ง ปีหรือ สองร้อย ชั่วโมงนะคะ แทรกเตอร์ขนาด ยี่สิบเอ็ด แรงม้าตัวนี้นะคะ รับประกันคุณภาพอยู่ที่ สอง ปีหรือ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมง ดูแลต่อเนื่องค่ะ ด้วยบริการตรวจเช็ค
ฟรี ห้า ครั้งใน สอง ปี
ถึงรถจะหมดประกันนะคะ ตัวนี้หายห่วงด้วยโครงการคูโบต้าเซอร์วิสแคร์นะคะ ดูแลตรวจเช็คฟรีนะคะ พร้อมส่วนลดอะไหล่นะคะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่สนใจแทรกเตอร์ขนาด ยี่สิบเอ็ด แรงม้า เอาไปไว้ใช้งานในร่องอ้อยนะคะ ตัวนี้สามารถติดต่อสอบถามหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่ว่าจะโทรนะคะ ศูนย์สี่สอง สามเจ็ดแปด สองหนึ่ง ศูนย์เก้าศูนย์ หนึ่งเก้าสาม ศูนย์ศูนย์เก้าแปด หรือจะ inbox นะคะมาทางแฟนเพจ Facebook คูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ